มาดูตัว Order Picker กันบ้างนะครับ รุ่นนี้ลูกค้าถามกันมาเยอะมากเลย เราก็เลยออกแบบให้กับโรงงานเนาะแล้วก็นำเข้ามาเรียบร้อยแล้วแหละ มันก็จะเป็นรุ่นที่ราคาไม่แพง เพราะไม่ต้องไปใช้ถึง full ครับผมเพราะว่าโกดังถ้าไม่ได้แบบโอ้ยมันบ่อยขนาดนั้นอะ full มันก็ไม่มีความจำเป็น ขยับอันนี้นิดหน่อยนะครับเราก็ไปเอาของหยิบของลงมาได้ละ หรือลูกค้าบอกว่าไม่มีความจำเป็นต้องใช้ตัวนี้อีกใช้บันไดก็ได้นะครับผมบันไดก็สะดวกสบายด้วยเช่นกันนะฮะตัวนี้ก็ออกแบบมาใช้แบตเตอรี่แค่ลูกเดียวนะครับ แล้วก็ขึ้นไปยืนมีประตูเปิดเข้านะฮะแล้วก็ประตูหน้าหลังที่จะออกตรงชั้นวางเรียบร้อยเลย แล้วน้ำหนักได้ สองร้อย กิโลครับผมยกสูงสุดได้ถึง สี่ เมตรเลยทีเดียว ก็บ้านเราถ้าโกดังไม่ใช่โกดังแบบโกดังใหญ่มาก ส่วนใหญ่ชั้น rack ก็ประมาณสัก สาม เมตร ตัวนี้ก็เหมาะสมนะครับ แล้วก็ขนาดกว้างของมันแค่ แปดสิบห้า เซน ปกติแล้วช่องว่างระหว่าง rack จะอยู่ประมาณสัก สอง เมตรกว่าเนาะ